เหรียญมทบ7หลวงพ่อเกษมเขมโกปี 2518 เรามาชมลักษณะดวงตานะครับ เราจะเห็นเส้นแตกอยู่บริเวณจุดนี้ครับ จุดบริเวณหัวไหล่จะมีเส้นแตกเป็นรูปตัว V ครับ จุดตรงร่องแขนนะครับ เราจะเห็นเส้นแตกและเส้นวงเดือนจะมีความคมชัดสวยงามครับ บริเวณร่องริ้วจีวรนะครับ เราจะเห็นเส้นแตกและเส้นเสี้ยนนะครับ วิ่งอยู่ทั่วบริเวณร่องริ้วจีวรเลยนะครับ จุดนี้เราจะเห็นเม็ดติ่งอยู่บริเวณใต้ศอกนะครับ และมีเส้นแตกอยู่ที่ตัวปอปลาครับ จะมีเส้นแตกเชื่อมระหว่างเลข1และเลข8ครับ เรามาชมหูเหรียญกันนะครับ ลักษณะหูเหรียญจะเป็นการเจาะแบบธรรมชาติและมีรอยตะไบนะครับ โดยจุดนี้เราจะเห็นเส้นแตกวิ่งผ่านตัวนะครับ ระหว่างตัวยัน2ตัวจะมีเส้นแตกพาดผ่านครับ เรามาดูจุดนี้นะครับคำว่าสร้างตัวสอเสือและตัวไม้โทจะชิดกันครับ จุดนี้ครับตัวยันจะมีเนื้อเกินยื่นออกมาครับ บริเวณขอบจะมีเม็ดติ่งนะครับ และจะมีเม็ดผดอยู่บริเวณจุดนี้ครับ เรามาชมลักษณะขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้นะครับ บริเวณ 10 นาฬิกาเราจะเห็นร่องฟันตัดอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ และลักษณะการตัดของเหรียญนะครับ จะเป็นการตัดฉีกผิวมะละทั่วทั้งเหรียญนะครับ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจและกดบันทึกไว้เป็นความรู้ได้นะครับ สวัสดีครับ